จากกรณีอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต ได้โพสต์คลิปวิดีโอรักษาชาวบ้านที่ป่วยด้วยโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โดยการตบหรือถีบค่ะ ซึ่งรักษาได้แม้กระทั่งคนอาการตาฟาง โดยอาจารย์เอกระบุค่ะว่า การแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถรักษาโรคเหล่านี้ พร้อมท้าทายกระทรวงสาธารณสุข และนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้มารักษากับตนอีกด้วยค่ะ ต่อมานายแพทย์ชลน่านได้ให้สัมภาษณ์ว่าอย่ามาท้าผม ถ้าทำผิดกฎหมายผมจะส่งคนไปจับ ซึ่งกรณีนี้ตนยังไม่ทราบรายละเอียดชัดเจนว่าอาจารย์เอกทำการรักษาอย่างไร แต่การดูแลรักษาที่เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์จะต้องเป็นไปตามกฎหมายและบทบัญญัติค่ะ เนื่องจากอาจอันตรายต่อชีวิต ดังนั้นต้องไปดูว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมีกฎหมายอะไรมารองรับหรือไม่ มีการประกอบวิชาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ จะอ้างสิทธิ์โดยไม่ยึดข้อกฎหมายไม่ได้ บ้านเมืองมีกฎหมายและคนที่ไม่ยอมรับในกฎหมายก็อยู่ในบ้านเมืองไม่ได้ค่ะ และล่าสุดเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 นายกีรติสมคิดหรืออาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตได้ชี้แจงค่ะว่าตนไม่ได้ท้าทายนายแพทย์ชลน่าน แต่เป็นการเชิญให้มาพิสูจน์ให้รู้ว่าศาสตร์นี้มันมีและดี ควรจะให้การสนับสนุนให้เป็นรูปแบบ เพราะตอนนี้ตนยังไม่มีใบรับรองอะไร เพราะเป็นศาสตร์ที่ตนเพิ่งคิดขึ้นมาเป็นครั้งแรก และแบบนี้จะให้ใครมารองรับศาสตร์ที่ตนเองคิดค้นขึ้นมาได้ ตอนนี้ตนกำลังให้ทีมงานและทนายความจัดเตรียมเอกสารขอจดแจ้งให้ถูกต้อง เพื่อต้องการให้ศาสตร์นี้อยู่กับประเทศไทย แล้วดึงดูดคนต่างชาติให้เข้ามาที่ประเทศไทยอีกทาง ที่ผ่านมาเคยมีคนไข้ที่ไปรักษาอาการป่วยจนหมดเนื้อหมดตัว มาขอรับการรักษากับตนที่เสียเพียงแค่ค่าครู ตนไม่ได้ไปบอกกับคนป่วยคนไข้ว่าให้มารักษากับตนเพียงคนเดียว แต่ตนบอกว่าถ้าไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไม่หาย หรือช่วยไม่ได้ค่อยมารักษากับตน ทางนี้โรคบางโรคแม้ไปตรวจรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่สามารถวินิจฉัยโรคได้ หาสาเหตุไม่เจอก็มี เพราะการป่วยมันมีหลายรูปแบบ บางครั้งก็ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ ซึ่งเหมือนกับศาสตร์พลังจิตที่ไม่สามารถรักษาช่วยได้ทุกเรื่อง ตนไม่เคยไปบอกว่าสามารถรักษาโรคให้หายได้ทุกโรค เพียงแต่ถ้าคนป่วยมาขอให้ช่วย ตนก็ทำการรักษาให้เต็มที่จากศาสตร์พลังจิตที่ตนมี ส่วนจะมีหน่วยงานต่างๆ มาตรวจพิสูจน์ในศาสตร์นี้ ตนก็ยินดีและพร้อมจะให้ร่วมกันพิสูจน์ เพราะที่ผ่านมาตนก็เคยรักษาทั้งระดับนายพล หมอ เจ้าของโรงพยาบาล หรือแม้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมาแล้ว บุคคลเหล่านี้ก็พร้อมที่จะยืนยันให้ค่ะ